สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่ แฟมิลี่ ครับผม นี้ก็เดินทางมาถึงได้หนึ่งชั่วโมงแล้วครับผม ถึงตั้งแต่เก้าโมงกว่าๆนี่ก็น้องใหม่ครับผม ก็ตอนนี้ก็จะอยู่ร่มของ เอ่อแอนนี่ไปก่อนครับผมเพราะว่าช้างที่อยู่ที่นี่เขา ออกไปทำงานนะครับผมก็เลย เอาน้องใหม่เข้ามาไว้ในคอกก่อนครับผมแล้วก็พอทางช้างที่เขา ออกมาเลิกงานเสร็จแล้วก็จะเอาน้องใหม่ไปล่ามอีกข้างนอกอีกที่หนึ่งครับผม บรรยากาศก็นี่ครับ นี่ครับ เป็นท้องไร่ท้องนานะครับผมนี่ครับ ก็ช่วงค่ำๆก็จะปล่อย ให้น้องใหม่หากินหญ้าตรงนี้นะครับนี่ ตรงลานกว้างนี่นะครับผม จะเป็นเป็นลานกว้าง จะเอาน้องใหม่หากินหญ้าตรงนี้ก่อนครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ไม่มีไม่ ไม่มีหญ้าโยนให้ลูกสาวนะครับเพราะว่า ไม่ได้เอาหญ้ามาด้วยนะครับผม นี่ครับมอมแมมบ้างนะครับผมมาลงลงจากรถก็ จะมอมแมมบ้างครับผม เปลี่ยนที่ใหม่ก็ต้องล็อก โซ่ล็อกอะไรเอ่อเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีเขายังไม่คุ้นเคย ก็เปิดพัดลมให้ด้วยครับผมน้องใหม่สวัสดีค่ะสวยก่อน ค่าเสียงด้วยบนสูงยังมาขึ้น ค่าก่อนเสียง สวัสดีค่ะสวย ค่ะเสียค่ะสวยๆ นี่ก็เป็นคอกของพลายแบงค์นะครับนี่ แต่พลายแบงค์ไม่อยู่นะครับผม พลายแบงค์ออกไปทำงาน ก็เปิดพัดลมให้น้องใหม่ก่อนครับจะได้ลมเย็น ไม่ร้อน ตอนกลางวันก็โอ้ยตอนกลางคืนก็จะนอนตรงนู้นครับตรงกองดินตรงนู้นครับผม กองดินข้างหน้านะครับตรงรถจอดนั่นแหละครับผม ก็ฝังตอหม้อไว้เรียบร้อยแล้วครับผมก็ กลางคืนก็ให้นอนที่นู่นครับผม แล้วก็จะก่อกองไฟให้ แล้วก็จะมีเอ่อ พัดลมจะเอาพัดลมตัวนี้ครับตัวใหญ่ๆนี่ออกไปให้น้องใหม่ด้วยครับตัวนึง ไว้ให้น้องใหม่เปิด นอนครับผมเพราะว่ายุงเยอะ ก็ดูก่อนครับว่าจะ อยู่กี่อาทิตย์นะครับเพราะว่าบางทียุงเยอะอะไรเยอะเราก็ต้องขยับขยายก่อนถอยหลังก่อนครับผม เพราะว่า น้องใหม่ก็ กลัวน้องใหม่เขาอยู่ไม่ได้นะครับ ก็รอดูสักหนึ่งอาทิตย์ก่อนครับว่าจะเป็นยังไง แต่ก็มีพัดลมช่วยนะครับกลางคืนจะเอาพัดลมไปเปิดช่วยให้น้องใหม่ได้ ยุงไม่กัดนะครับผมพัดลมตัวใหญ่ตัวนี้ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดวีระโชติแล้วนะครับ ไม่ได้มาอยู่ถาวรนะครับแค่มาอยู่ชั่วคราวเฉยๆนะครับ มาอยู่แค่แบบเอาน้องใหม่มา ผสมพันธุ์เฉยๆแล้วก็กลับครับผม ตอนเย็นค่อยกินนะลูกตอนเย็นค่อยกินหญ้าเพราะว่าตอนนี้ร้อนอยู่ พอค่ำๆก่อนจะปล่อยให้กินหญ้าครับผม เพราะว่า ไม่มีหญ้าให้น้องใหม่นะครับนู่นครับทุ่งกว้าง จะปล่อยทุ่งกว้างให้น้องใหม่เดินกินสัก ชั่วโมงหนึ่งก็คงจะอิ่มครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับผม เดี๋ยวตอนเย็นจะ ไลฟ์สดให้ดูนะครับตอนที่ช้างทุกเชือกมา อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้น้องแอนนี่เจ้าตัวเล็กแล้วก็มีพายแบงค์แล้วก็มี อีกหนึ่งเชือกคุณยายอะไรเนาะผมจำไม่ได้ครับผมก็เลย ออกไปทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวเย็นๆจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามให้น้องใหม่ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับผม ก็เดี๋ยวตอนเย็นๆ จะลงคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวจบคลิปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ